กต่อองนะพี่อาอใไม่แล้วม่แยวางน่ะเนี่ยไม่โดนนทำไมทำเฮ้ยนา่นาบม้ยััยงไงวัวเนย้ัไงเวนยิ้มยังไว้นี้คยา้ด้เปล่าเ้ยท่านี้ย้ม้เปล่าเลย้มจัจจนะ้มจัจัง้ั

แมต้อต <Cornell. S 2> ่อแลาวใช่ใช่ลแคป่อนว่าเลยเข้าเลยพี่ไปห้องน้าก็ได้ไปีไ้หมดไหมดตองยอมเลย้แล้วปะเดี๋ยว่องก็อวกแน่จะสู้อยู่จะสู้อยู่ไม่ยอมแบ๊ไม่ยอมแบ๊ไม่ครับห้ามมูนะครับเต้ไ่รัไม่รับแ่อยากดึงแพ้ายงั้นละ ยังไงยังไงให้เป็นตามให้กับผมยังไน้อยพี่น้องเราเนี่ยแบบเพือให้กินอะไรกันให้ผมว่าส่งพี่เคยเล่าลองชายให้ฟังอ่ะนะครับเด็กอ้าวส่งประวัติตย้อ้าวไม่เคยฟังใช่ไหมพีชาญมีควายน้องเอี้ยงพี่ยังไงต่อแล้วมันจะว่ากูเป็นควายไ่ม หมดเลยที่นี่โอ้ไม่ยอมจริเว้ยเพื่อนเราตัดไปไว้ตุ้มคว่มด้วยโชนั่นแหละโอ้งไหมฮะนั่นนะตัดไปพอหวัยอที่ตายๆตตุ้มเสียชื่อเสียชื่อล้นตุมีแข่งกันอยู่สองคนเนี่ยเสียชื่อล้นเลยตุ้มเออหมดปาลักด้วยไทยไลด้วยไทยคือดเลยะาเนกับมันนะวลัวาีโอ้โหนี่คนเชืเนี่ย มันเหมือนจะมองแบบสแรดเว้แรดอาร์มี่เื่อนพันล็อกตลอดเวลาเองยแต่มันจะวอลยอยดมาก็ยังมัแคสเส้ก็มันแลดูเก้าครับเต็มที่พนพันล็อกครับครับเย้เย้พันล็อครับเดี๋ยวเจอล็อกแอโลน่่ล็อกเลโลลลล โหยยอมยอมยอมจะกินยอมแพ้คนเดียวยอมแพ้ย่อมีกูกินมาไม่ชิ่กอันนี้กูจะอวกประมาณนี้เลยมาทนหมดเลย